สวัสดีค่ะวันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวกันที่ s s t s t a r d n o r o r e s t Resort นะคะก่อนจะขึ้นเครื่องบินเราก็ต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะตั๋วใบละ200บาทเด็กอายุต่ำกว่า12ปีขึ้นฟรีได้เลยค่ะเราก็ได้ตั๋วกันมา2ใบค่ะตั๋วที่เราได้มาก็ไม่ได้เสียปาบนะคะเราสามารถนำมาแลกเครื่องดื่มแล้วก็ขนมมานั่งทานบนเครื่องบินได้เลยล ส่วนบิงซูถ้วยนี้นะคะเด็กๆก็สั่งเพิ่มนอกเหนือจากตัวเครื่องบินที่เรานำมาแลกเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนะคะเด็กๆชอบมากอร่อยมากเลยค่ะถาดใหญ่มากอร่อยกันทั้งบ้านเลยค่ะเด็กๆทานไม่หมดนะเหลือพ่อกับแม่ก็ทานไปเลยสิคะส่วนโซนด้านนอกนะคะเราก็มาเดินชมวิวถ่ายภาพสวยๆกันได้เลยค่ะหลังจากนั้นเราก็ลงจากเครื่องบินมาขี่รลเล่นข้างล่างกันเลยค่ะ อันนี้คือเป็นรถไฟฟ้านะคะเด็กๆชอบมากเลยแแวนๆไปเลยคะ่ะลูกพี่สามรออสี่ร้อก็ไม่ยอมหยุดน,นะคะลูกสาวปะกลับได้แล้วก่อนกลับเราก็มาถ่ายรูปสวยๆกันเลยคะ่ะไว้วันว่างพาเด็กๆไปเที่ยวกันนะคะอยู่ใกล้ๆบ้านเรานีเองคะ่ะที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครน,นี่เองบ๊ายายคะ่ะ